สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Nissan Sunny นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม ค่ะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ หัวฉีด เกียร์ออโต้นะคะ ช่วงล่างดีค่ะ สีสวยนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ มองข้างก็ปรับไฟฟ้าได้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ภายในหรูๆนะคะทุกท่าน ห้องเครื่องนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ค่ะ ระบบหัวฉีดนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ห้องเก๋งสวยๆเลยค่ะ แอร์เย็นค่ะ เพลงดัง สีสวย ล้อแม็กโอเคเลยนะคะ ยังหล่อเลยนะคะทุกท่าน ก็ยังสวยงามอยู่นะคะ ยางดอกยังดีค่ะ ใช้งานได้อีกยาว ภาษีเต็มนะคะ มีเล่มมีเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ ท่านใดกำลังมองหา Nissan Sunny นะคะ ไว้ใช้งานนะคะ คันนี้ก็โอเคนะคะทุกท่าน หากท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อไปยังเบอร์โทรผู้ขายได้โดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หาไม่เจอให้คลิกที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรของผู้ขายเด้งขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้รวมรถมือสอง jk ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ